วัยทองคืออะไร วัยทองก็คือวัยที่ขาดฮอร์โมนเพศครับ หรือมีปริมาณฮอร์โมนเพศลดน้อยลง พบได้ทั้งคุณผู้ชายและก็คุณผู้หญิง เรามาดูคุณผู้หญิงกันครับว่ามีอาการอะไรบ้างนะ เริ่มต้นจากประจำเดือนค่อยๆขาดหายไป ตามมาด้วยเริ่มมีผิวแห้ง เหี่ยวย่น แล้วก็ผมเริ่มหลุดร่วงมากกว่าปกติมากกว่า 100 เส้นต่อวันนะครับ เต้านมเริ่มหย่อนคล้อย ช่องคลอดเริ่มแห้ง กระบังลมเริ่มหย่อน และปัสสาวะเริ่มบ่อยขึ้น โดยเฉพาะช่วงกลางคืน นอกจากนี้ยังพบภาวะที่เรียกว่ากระดูกเริ่มบาง กระดูกพรุน กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง ข้อต่อต่างๆเริ่มเสื่อมลง มีอาการร้อนวูบวาบ อาการหนาวผิดปกติ คนอื่นอุณหภูมิปกติแต่เราร้อนอยู่คนเดียว นอกจากนี้ยังมีอาการนอนหลับไม่สนิท นอนหลับยาก เหงื่อออกช่วงกลางคืน มีภาวะที่เรียกว่าซึมเศร้าได้ วิตกกังวลได้ ภูมิต้านทานในร่างกายก็เริ่มอ่อนแอลง เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ส่งผลให้เกิดมีปัญหาในครอบครัว แล้วก็มีปัญหาเรื่องการหย่าร้างมากขึ้นนะครับ ปัญหาทั้งหมดที่หมอได้กล่าวตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนี้ จะสามารถแก้ไขได้ ถ้าเจาะเลือดตรวจแล้วมีปริมาณฮอร์โมนของคุณผู้หญิงต่ำกว่าปกติ เราสามารถให้ฮอร์โมนทดแทนได้นะครับ ในการให้ฮอร์โมนทดแทนของคุณผู้หญิงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจร่างกายของคุณผู้หญิง ว่ามีโรคหรือมีข้อห้ามในการให้ฮอร์โมนหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะให้ฮอร์โมนทดแทนคุณผู้หญิงทุกคนจะต้องไปตรวจเอ็กซเรย์เต้านมที่เรียกว่าแมมโมแกรม และอัลตราซาวด์ดูว่าเต้านมมีก้อนซิสต์มีก้อนเนื้องอกอะไรหรือไม่ และต้องตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูก รวมถึงต้องอัลตราซาวด์เพื่อเช็คดูว่ามดลูกรังไข่มีภาวะปกติหรือเปล่า มีก้อนเนื้องอกมีซิสอะไรหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีข้อห้ามในการให้ฮอร์โมนก็จะให้ฮอร์โมนทดแทนได้นะครับ มีทั้งรูปแบบรับประทานยา ฉีดยา แปะผิวหนัง ถ้าคุณผู้หญิงไม่อยากใช้ยาก็สามารถฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลของเส้นลมปราณตามศาสตร์แพทย์แผนจีนได้ด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยของสุขภาพคุณผู้หญิงทุกคนจากใจหมอย้งครับ